ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้หล้า ตอนที่ สี่ร้อยห้าสิบแปด สุสานจักรพรรดิฟ้า มิติที่อยู่ในสภาพเป็นเสี่ยงๆโดยมีสะเก็ดชิ้นส่วนของมิติจำนวนมาก ก่อตัวขึ้นเป็นกระแสมิติ ขณะที่มีเสียงหวีดวิวตลอดเวลา แน่นอนว่าปัจจัยที่น่ากลัวสุด ยังเป็นแรงกดดันที่น่ากลัวสองสายที่คลุมเครือในสถานที่นี้ ไปกันเถิด มูเฉินเนี่ยอึ้งกับรัศมีน่ากลัว แต่คนอย่างเขาก็ไม่กลัว เขาไต่ตองสั้นๆ ก่อนจะมองไปยังหญิงสาวทั้งสาม ในเมื่อพวกเขามาไกลขนาดนี้ ก็ไม่มีเหตุผลที่ให้หันหลังกลับเหมือนคนขี้แพ้ หญิงทั้งสามก็ไม่ได้คัดค้าน พวกเขาจึงเดินทางต่ออย่างระมัดระวัง ทันทีที่ก้าวเข้ามาพวกเขาสามารถสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่น่ากลัวห่อหุ้ม ทำให้คลื่นลิงในร่างกายเฉื่อยชา ทว่าพวกเขาล้วนไม่ใช่คนธรรมดา จึงหมุนเวียนพลังงานเพื่อต่อต้านแรงกดดัน ก่อนจะเงยหน้าขึ้นและมองไปยังรอบๆ ซึ่งนั่นทำให้หัวใจพวกเขาสั่นสะท้าน มียอดเขาสูงตั้งงานจำนวนนับไม่ถ้วนลอยอยู่ ผืนดินถูกปกคลุมไปด้วยเหวแตกลึก ดูคล้ายกับมังกรสีดำขนาดมหึมา มิติที่นี่แตกสลายไปแล้ว แม้แต่กฎเกี่ยวกับพื้นที่เชิงมิติก็ผิดปกติ เซียวเสี่ยวพูดขึ้น สงครามแบบไหนกัน สามารถทำให้พื้นที่เสียหายจนไม่อาจฟื้นฟูแม้แต่ผ่านไปนับหมื่นปี ใบหน้ามู่เฉินก็เปลี่ยนไป แต่ก่อนจะพูดก็หันไปทางอื่น เห็นแสงมากมายปรากฏในสุสานจักรพรรดิฟ้า ชัดว่าจอมยุทธจากขั้วอำนาจต่างๆ ก็เริ่มมาถึงสุสานจักรพรรดิฟ้ากันแล้ว ในบรรดาเหล่าคนผู้นั้น มู่เฉินเห็นคนคุ้นหน้าก็คือเซี่ยหงจากแคว้นเซี่ย อีกฝ่ายกำลังมองมาที่เขาด้วยแววตาอาฆาต เฮ้มู่เฉิน ก่อนหน้านี้แกโอหังนักไม่ใช่หรือ เซี่ยหงพูดขึ้น บางทีเขาอาจจะปกปิดและซ่อนตัวถ้าได้พบมู่เฉินก่อนหน้า แต่สถานการณ์ตอนนี้แตกต่างออกไป เนื่องจากพวกเขาเข้ามาในสุสานจักรพรรดิฟ้าแล้ว ในสายตาเขาเวลานี้มู่เฉินคล้ายกับคนตาย พอเมื่อมาถึงที่นี่เขาสามารถเรียกบิดามาได้ทุกเมื่อ ทว่ามู่เฉินก็เมินเฉยต่อสายตาเซี่ยหง เขาได้เตรียมการเพียงพอสำหรับฮ่องเต้เซี่ยแล้ว แต่ใบหน้าเซี่ยหงก็บิดเบี้ยว เมื่อถูกมู่เฉินเมิน สีหน้าเขาเปลี่ยนไปเป็นป่าเถื่อน เมื่อหยิบป้ายหยกออกมา มู่เฉินข้าจะทำให้แกคุกเข่าลงขอร้อง เซี่ยหงก็คำรามขณะขยี้ป้ายหยก คือหลิงทรงพลังระเบิดเมื่อป้ายหยกถูกทำลาย พลังงานรวมตัวฉีกขาดผ่านมิติก่อนกลายเป็นช่องทาง จากนั้น ภาพเงาสง่างามเดินออกมาอย่างช้าๆ เมื่อภาพเงานั้นเดินออกมาคือหลิงไร้ขอบเขตก็รวมตัวกัน เนินเขาที่ลอยอยู่โดยรอบกลายเป็นขี้เถ้าด้วยพลังยิ่งใหญ่ นี่คือสุสานจักรพรรดิฟ้าหรือ เสี่ยหงเจ้าทำได้ดีมาก เมื่อภาพเงาสง่างามมาถึงก็มองโดยรอบ เสี่ยอยู่ล่ะ ฮ่องเต้เสี่ยถาม เขาไม่รู้สึกถึงความผันผวนของพลังงานเสี่ยอยู่ เสี่ยหงก็มองมู่เฉิน ท่านพ่อพี่ชายถูกมันสังหาร ฮองเตเซียในหยุดชะงักก่อนค่อยๆมองมู่เฉินเมื่อสายตาฮองเตเซียกวาดมองมู่เฉินก็รู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่พุ่งมาจากทิศทางนั้นพยายามทำให้เขาคุกเข่าลงเผชิญหน้ากับแรงกดดันตัวเขาเองกลับปลดปล่อยแสงสีม่วงออกจากร่างต่อต้านแรงกดดันที่มาจากจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายอย่างไรก็ตามพื้นดินใต้ฝ่าเท้าถึงกับแตกออก เมื่อเห็นว่ามู่เฉินต่อต้านแรงกดดันได้ฮองเตเซียก็อึ้งด้วยความแข็งแกร่งของเขาในฐานะจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเก้าระยะเต็มธรรมดาจะถูกบดขยี้กลายเป็นกองเนื้อภายใต้แรงกดดันแต่เจ้าเด็กนั้นกลับไม่ได้รับอันตรายใดๆตัวมู่เฉินกัดฟันแน่นทนรับแรงกดดันแต่เขาก็เงยหน้ามองไปยังฮ่องเต้เซียฮ่องเต้เซียสวมเสื้อคลุมจักรพรรดิสีทองดูสง่างามสองมือไพล่หลังความทรงเกียรติไม่มีสิ้นสุดเอิบอาบร่างกายเขาขณะมู่เฉินมองฮ่องเต้เซียเขาก็บดขยี้หินหยกที่มั่นทั่วรัวให้เอาไว้ทันใดนั้นคือหลิงทรงพลังก็ก่อตัวขึ้นเป็นอุโมงค์ร่างเล็กก็เดินออกมา เมื่อนางก้าวเดินแรงกดดันที่มาจากฮ่องเต้เซียก็หายไปอะไรกันนี่ฮ่องเต้แห่งแคว้นเซียไม่ใส่ใจสถานะตัวเองถึงกับเคลื่อนไหวจัดการจอมยุทธรุ่นใหม่เลยหรือ เสียงนั้นพูดขึ้นฮ่องเต้เซียก็มองมั่นทั่วหลัวก่อนพูดว่าเขาฆ่าลูกชายผู้สืบทอดบัลลังก์ของข้าหากอาณาเขตกงเวสอนของเจ้าต้องการปกป้องเขาแคว้นเซียของข้าจะต้องประกาศสงครามเท่านั้นเมื่อพูดจบก็มีเงาร่างอีกสองร่างเดินออกมาพวกเขาเป็นจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้น ชัดว่าเป็นจอมยุทธชั้นยอดของแคว้นเซีย จอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นสองคนกับจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายหนึ่งคนการรวมตัวนี้ถือว่าทรงพลังมากหากเป็นขุมกำลังระดับสูงธรรมดาพวกเขาคงต้องส่งมอบมู่เฉินถ้าเผชิญหน้ากับการรวมตัวนี้ ทว่าใบหน้ามั่นทั่วหลัวกลับเผยรอยยิ้ม ร่างเงากลุ่มหนึ่งเดินออกมาจากอุโมงค์มิติโดยมีคลื่นหลิงไร้ขอบเขตปรากฏขึ้น นี่ก็คือจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจูนขั้นต้น ที่เป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในภูมิภาคทางเหนือเป็นสมาชิกของพันธมิตรทางเหนือ พันธมิตรภูมิภาคทางเหนือรวมกองทัพเป็นหนึ่งแล้วถ้าแคว้นเซียต้องการประกาศสงครามก็เอาเลยที่เบื้องหลังประมุขทั้งห้านั้นถือกับเบปากช่วยไม่ได้แม้พวกเขาไม่ต้องการเริ่มสงครามกับขุมกำลังระดับแนวหน้าอย่างแคว้นเซียแต่พวกเขาก็ไม่สามารถแสดงท่าทีคัดค้านได้กับมั่นทั่วหลัวที่นี่อย่างน้อยภายนอกกองทัพพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือก็แข็งแกร่งกว่าแคว้นเซีย หากการต่อสู้เกิดขึ้นพวกเขาอาจได้รับผลประโยชน์เป็นกอบเป็นกำ เมื่อฮองเต้เซียเห็นว่ามั่นทั่วหลัวเต็มใจจะทำสงครามกับแคว้นเซียเพื่อปกป้องมู่เฉินสายตาเขาดูเย็นชาแม้จะไม่มีอารมณ์แต่คลื่นหลิงทรงพลังปรากฏบ่งบอกถึงความโกรธ มิติถึงกับบิดเบี้ยวภายใต้ความแค้นของเขาทว่ามั่นทั่วหลัวยังรักษาท่าทีต่อให้เผชิญหน้ากับฮ่องเต้เซี่ยที่โกรธเกรี้ยวพลังงานหลีกที่น่ากลัวจะระเบิดออกมาจากร่างของนางเหมือนกันบรรยากาศระหว่างทั้งสองเข้มข้นมากขณะพวกเขาประจันหน้ากันความผันผวนมิติก็เริ่มกระเพื่อมเหล่าจอมยุทธที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาที่มาถึงก็เริ่มเรียกยอดยุทธของขั้วอำนาจตนเอง ความผันผวนทรงพลังปรากฏในสุสานจักรพรรดิฟ้าขณะจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนเริ่มมากันทีละคนเมื่อพวกเขามาถึงสัมผัสได้ถึงบรรยากาศตึงเครียดระหว่างมั่นทั่วหลัวฮ่องเต้เสียทว่าไม่มีใครสอดมือเข้ามายุ่งเพราะขุมกำลังทั้งสองมีการรวมตัวทรงพลังและพวกเขาอาจจะต้องทนทุกข์ทรมานหากเข้าไปแทรกแซงนอกจากนี้ที่นี่ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเขาหากสองฝ่ายเนี่ยสูญเสียจำนวนคู่แข่งจะลดลงทว่าสุดท้ายสถานการณ์ก็ไม่ได้ดำเนินต่อไป ฮ่าฮ่าแมนดาล่าไม่คิดว่าปีที่ผ่านมาเจ้าจะซ่อนตัวอยู่ในภูมิภาคทางเหนือข้าตามหาสนาน เสียงหัวเราะดังขึ้นดึงดูดสายตาทุกคนเมื่อมู่เฉินได้ยินเสียงนั้นม่านตาก็เปลี่ยนไปเนื่องจากคนคนนั้นเรียกมั่นทั่วหลัวแมนดาล่านั่นหมายความว่าเขาต้องรู้จักตัวตนแท้จริงของมั่นทั่วหลัว ในทวีปเทียนลวกนอกจากเขาแล้วก็คงจะมีแต่ศัตรูคู่แค้นของมั่นทั่วหลัวจักรพรรดิปีศาจลู่หยวนที่รู้เกี่ยวกับตัวตนนางตัวมู่เฉินก็เงยหน้าขึ้นมองไปยังระยะไกลเห็นความผันผวนของมิติ เงาร่างโดดเด่นก้าวเดินออกมาเมื่อภาพนั้นปรากฏเขาเหลือบมองมั่นทั่วหลัวก่อนจะมองมู่เฉิน ข้ารู้สึกได้ถึงความผันผวนของป้ายขวางสมุทรในตัวเจ้า ดูเหมือนว่าเจ้าจะฆ่าจาลู่หลัวไปแล้วสินะน้ำเสียงอ่อนโยนดังขึ้นแต่มู่เฉินก็รู้สึกถึงความน่ากลัวและอันตรายที่ไม่อาจจะอธิบายได้ห่อหุ้มร่างเอาไว้มู่เฉินเองก็ตั้งระวังตลอดเวลาขณะมองไปที่ร่างเงาซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาตของมั่นทั่วหลัว ว่ากันว่าชายคนนี้เป็นพาหนะของจักรพรรดิฟ้า เขาดูสง่างามเพราะกับรูปลักษณ์ที่น่าดึงดูดเหมือนกับแกะสลักออกมาดวงตาเป็นสีดำราวกับท้องฟ้ายามค่ำคืนช่างมีเสน่ห์เฉพาะตัว ชายผู้นี้คือจักรพรรดิปีศาจแห่งตำหนักเทพปีศาจรู่หยวนขณะตัวมู่เฉินเนี่ยรู้สึกว่าร่างแข็งไปหมด เมื่อมองไปยังรู่หยวนร่างเล็กกระทัดรัดตรงหน้าก็ปิดกั้นรัศมีลู่หยวนเอาไว้ เมื่อเห็นว่ามั่นทั่วหลัวปกป้องมู่เฉินรู่หยวนก็ยิ้มวางใจเถิดจาลู่หลัวสู้ไม่ได้เองต่อให้เป็นข้าก็กล่าวอะไรไม่ได้ ขณะพูดเขาก็มองมั่นทั่วหลัว แต่มั่นทั่วหลัวพวกเราไม่ได้พบกันมาหลายปีทำไมต้องทำให้บรรยากาศตึงเครียดตั้งแต่เจอกันแบบนี้ด้วย ใบหน้ามั่นทั่วหลัวเนี่ยเริ่มเย็นชาแกเคยเป็นพาหนะของท่านจักรพรรดิฟ้าแต่ดันขี้ขึ้นสมองด้วยความกลัวในสงครามครั้งนั้นแกทำให้จักรพรรดิฟ้าผู้สง่างามต้องอับอายขายขี้หน้าขณะมั่นทั่วหลัวพูดทุกคนก็มองไปยังรู่หยวนด้วยความประหลาดใจเนื่องจากไม่มีใครคิดว่ารู่หยวนจะมีตัวตนแบบนี้ นอกจากนี้ลู่หยวนยังกลัวหัวหดจากการที่จักรวรรดิปีศาจตามมิติโจมตีวังสวรรค์บรรพกาล นั่นเป็นเรื่องขี้ขลาดตาขาวจริงๆคำพูดมันทั่วหลัวในแทงใจดำลู่หยวนมากท้ายใบหน้าอบอุ่นนั้นแข็งค้าง สีหน้าค่อยๆเปลี่ยนไป เจ้าดอกแมนดาร่าดูท่าเจ้าจะรนหาที่ตายจริงๆแกเคยหนีไปได้ในอดีตแต่ครั้งนี้แกไม่โชคดีแบบนั้นคือหลิงที่น่ากลัวระเบิดออกมาจากร่างลู่หยวนท้ายมิติโดยรอบแตกเป็นเสียงเศษชิ้นส่วนมิตินับไม่ถ้วนก็เริ่มหมุน จังหวะที่เขาปลดปล่อยคลื่นอันทรงพลัง หลายคนก็มีใบหน้าเปลี่ยนไป เนื่องจากนั้นคือคลื่นหลิงระดับขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายแท้จริงฮองเตเซียเหมือนเราจะสามารถร่วมมือกันได้นะ ลู่หยวนพูดขึ้น หากแคว้นเซียและตำหนักเทพปีศาจร่วมมือกันแม้แต่กองทัพพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือก็ไม่สามารถหยุดยั้งพวกเขาได้ใบหน้าฮองเตเซียก็เปลี่ยนไปเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันมิตรกับลู่หยวนแต่ตอนนี้ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธคำชวน ส่งไอเด็กเวรนั่นไหมค่ะไม่งั้นเจ้าต้องแบกรับผลกรรมที่ตามมา ประมุขทั้งห้าของกองทัพพันธมิตรก็มีสีหน้าน่าเกลียดพวกเขาไม่คิดว่ามั่นทั่วหลัวจะมีศัตรูคู่อาฆาตอย่างจักรพรรดิปีศาจลู่หยวนด้วยหากตำหนักเทพปีศาจและแคว้นเซี่ยร่วมมือการรวมตัวพวกเขาก็จะไปไกลกว่ากองทัพพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือเพราะอีกฝ่ายมีจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสองคนในการต่อสู้หนึ่งในนั้นจะปะมือกับมั่นทั่วหลัวขณะอีกหนึ่งคนกวาดล้างที่เหลือพวกเขาอดไม่ได้จะมองมั่นทั่วหลัวตามความคิดพวกเขาการมอบมู่เฉินให้นั้นเป็นทางเลือกที่ดีเพราะการทำสงครามกับขั้วอำนาจชั้นยอดทั้งสองเพื่อจอมยุทธขุมพลังจื้อจูนขั้นเก้าระยะเต็ม เป็นเรื่องไม่ฉลาด และภายใต้ความกังวลนั้นใบหน้ามั่นทั่วหลัวก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงและพูดว่าอย่าฝันหากเจ้าจะเริ่มสงครามก็เอาเลยเมื่อประมุขทั้งห้าของพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือได้ยินคำพูดนั้นใบหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไป พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมมันทั่วหลัวต้องปกป้องมู่เฉินขนาดนี้ชายคนนี้เป็นจอมยุทธตัวกระจ้อยเท่านั้นฮ่าฮ่าดีดีฮองเต้เซี่ยหัวเราะด้วยความโกรธไม่คิดว่ามันทั่วหลัวจะดื้อด้านนางยอมต่อสู้กับสองขั้วอำนาจเพื่อที่จะปกป้องมู่เฉินคนเดียว ถ้าเขาปล่อยเรื่องนี้ไปชื่อเสียงของแคว้นเซี่ยจะต้องป่นปี้เพราะขนาดองค์ชายใหญ่รัชทายาทยังถูกสังหารหากพวกเขาไม่สามารถแก้แค้นได้ใครจะกล้าเข้าร่วมกับแคว้นเซี่ยในอนาคต ในเมื่อแกดื้อดึงมากงั้นข้าคนนี้ก็ขอดูด้วยตนเองว่ากองทัพพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือของแกจะมีความมั่นใจเพียงใดฮองเตเซียกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงเข้มข้นก่อนพลังงานหลิงจะปรากฏ เฮ้ทุกอย่างยังดีใช่ไหมหลินจิงอยู่ด้านหลังมู่เฉินก็ถามขึ้น เมื่อมองจากสถานการณ์ปัจจุบันอาณาเขตกรุงเวสสวรรค์กำลังอยู่ในตำแหน่งที่เสียเปรียบไม่ว่านางจะมองอย่างไรวางใจได้ จากนั้นเขาก็มองอย่างมั่นทั่วหลัว มู่เฉินพยักหน้า จากนั้นสะบัดมือแสงมืดมิดปรากฏกลายเป็นดอกมันดาล่าโบราณพร้อมพลังกลืนกินที่น่ากลัว การปรากฏขึ้นกระทันหันของดอกแมนดาล่าโบราณ ดึงดูดสายตาทุกคนก่อนพวกเขาจะเปลี่ยนสีหน้ารุนแรงรู้สึกถึงความผันผวนที่น่ากลัวของดอกไม้นี้ แก รูหยวนพูดขึ้นแกนำร่างหลักกลับมาได้หรือสีหน้าเขาเปลี่ยนไปเขาส่งจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นต้นเพื่อขัดขวางมั่นทั่วหลัวที่จะได้รับร่างหลักคืนแต่ถึงเป็นแบบนั้นเขาก็หยุดนางไม่ได้นั่นคือดอกแมนดาล่าโบราณจอมยุทธคนอื่นไม่เห็นดอกไม้นั้นก็จำได้ผู้นำกองทัพพันธมิตรภูมิภาคทางเหนือคือดอกแมนดาล่าโบราณหรือมันทั่วหลัวเนี่ยก็เพิกเฉยต่อสายตาเหล่านั้น นางมองดอกไม้ที่น่าหลงใหลด้วยความตื่นเต้น นางกอดดอกไม้ไว้ ดอกไม้ไม่ได้ปฏิเสธการสัมผัสนั้นมีหนำซ้ำรัศมีกลับสว่างขึ้นขอบใจนะมันทั่วหลัวเอี้ยวหน้ากล่าวกับมู่เฉินอย่างจริงจัง แม้ว่านางจะไม่ได้ร่วมเดินทางกับมู่เฉินแต่นางรู้ว่ายากแค่ไหนที่เขาจะได้รับร่างหลักของนางมาถ้าเจ้าไม่บรรลุขุมพลัง เจ้าก็จะไม่สามารถปกป้องข้าด้วยความสามารถในการสร้างปัญหาของข้า มู่เฉินเองก็ส่ายหน้าเขายั่วยุฮ่องเต้เสียเข้าให้แล้วถ้าเขาไม่ทำอะไรก็จะนำพรรคพวกตกอยู่ในอันตราย ในเมื่อเขาก่อปัญหาเขาก็ต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อชดเชย มันทั่วหลัวเองก็ยิ้มก่อนนางจะค่อยๆเดินไปยังดอกไม้ที่น่าหลงไหล ดอกไม้ก็เบ่งบานปล่อยนางมุ่งหน้าไปยังเกสรดอกไม้หยุดนางรูหยวนคำราม เขาและฮ่องเต้เซียเคลื่อนไหวเวลาเดียวกันกระแสพลังงานสองสายพุ่งโจมตีดอกไม้โบราณ เผชิญกับการโจมตีนั้นกีบดอกแมนดาล่าก็แผ่กระจายพร้อมแสงมืดมิดกลืนกินแสงสว่าง ทันใดนั้นการระเบิดของคลื่นหลิงสองสายก็ถูกลบออกไป เมื่อมองไปที่แสงสีดำใบหน้ารูหยวนและฮ่องเต้เซียก็เปลี่ยนไป นั่นมันแสงสีดำมืดมนของดอกแมนดาล่าโบราณว่ากันว่าสามารถสลายการโจมตีทั้งหมด ช่างเผด็จการยิ่งหนัก เหล่าจอมยุทธชั้นสูงต่างอุทานเพราะดอกแมนดาล่าโบราณหายากเกินไป ยิ่งถ้าต้องบ่มเพาะถึงระดับนี้ยิ่งหายากขึ้นไปอีกสามารถขัดขวางการโจมตีของจอมยุทธขุมพลังตี้จื้อจุนขั้นปลายสองคนได้ง่ายดายแบบนี้ ประมุขอาณาเขตกงเวสสวรรค์น่าเกรงขามอย่างแท้จริง ดูเหมือนว่าจะมีจอมยุทธทรงพลังอีกคนเพิ่มขึ้นในทวีปเทียนลั่วในอนาคตแน่นอน ประมุขทั้งห้าก็พากันตกใจ พวกเขาคิดไม่ถึงว่ามันทั่วหลัวซึ่งเคยอยู่ในระดับตี้จื้อจุนขั้นต้นเมื่อไม่กี่ปีก่อนจะมีพลังเพิ่มขึ้นแบบนี้แสงสีดำเบ่งบานอย่างต่อเนื่องจากดอกแมนดาล่าโบราณขณะร่างมันถั่วหลัวเริ่มหายไปและหลอมรวมเข้ากับดอกไม้ ทันทีที่ทั้งสองรวมเข้ากัน แสงมืดมนหลายแสนจังก็ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ขณะเดียวกัน คือหลิงน่ากลัวก็แผ่กระจายออกไปพร้อมแรงกดดัน ดอกไม้ที่น่าหลงไหลเบ่งบานราวกับว่ากำลังเริงระบำ ทำให้สวรรค์และโลกสั่นสะเทือนพร้อมกับบทสวดภาษาแปลกประหลาด ทุกคนรู้สึกได้ถึงความกดดัน ใบหน้าก็เริ่มเปลี่ยนไปพร้อมกับอาการตกตะลึง เนื่องจากแรงกดดันของคลื่นหลิงได้ทะลุขอบเขตระดับตี้จื้อจุนขั้นปลายไปแล้ว นั่นคือระดับตี้จื้อจุนขั้นเต็ม โอเคครับเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ